안녕하세요 สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมักเน่กลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับซีรีส์เกาหลีย้อนยุคเรื่องใหม่ของเดือนธันวาคมนี้นะครับ เอาใจคอละครแนวย้อนยุค ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นหนึ่งใน2เรื่องในเดือนธันวาคมนี้ที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับผม ซีรีส์ที่มักเน่จะแนะนำในวันนี้ก็คือซีรีส์ย้อนยุคที่มีชื่อว่า Mr. Queen นะครับ หรือชื่อเดิม No Touch Princess หรือ Queen Cheorin นะครับ หรือในภาษาเกาหลีว่า철인왕후 นะครับผม ซีรีส์ใหม่แกะกล่องนะครับที่จะลงจอในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ แค่ดูตัวอย่างก็สนุกแล้วนะครับผม Mr. Queen นะครับเป็นละครย้อนยุคเกาหลีซากึกคอมเมดี้เรื่องใหม่ ที่จะออกอากาศในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ทางช่อง tvN บอกได้เลยว่าเตรียมตัวฮากันได้เลยนะครับกับซีรีส์เรื่องใหม่เรื่องนี้ ที่จะมาเล่าเรื่องราวย้อนเวลาทะลุมิติที่แปลกแหวกแนวกว่าที่เคยเห็นมานะครับ งานนี้บอกได้เลยว่าหลายๆคนแค่เห็นโปสเตอร์อย่างเดียว ก็น่าจะสนุกแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าน่าติดตามและยิ่งไปดูตัวอย่างก็ยิ่งจะฮาไม่หยุดนะครับ และล่าสุดนะครับได้มีการปล่อยโปสเตอร์และก็ทีเซอร์ออกมาอีกหลายตัวเลยทีเดียวออกมายั่วความอยากของคนดู ซึ่งบอกได้เลยว่ารับประกันความฮาครับ สำหรับที่มาที่ไปของชื่อเรื่อง철인왕후มีที่มาจากคำสองคำนะครับ นั่นก็คือชอรินและวังวู ชอรินเป็นชื่อของพระนางชอริน พระมเหสีในพระเจ้าชอนจงแห่งโชซอนนั่นเองครับ ส่วนคำว่าวังวูเป็นคำเรียกตำแหน่งของพระราชินีของเกาหลีนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของราชินีชอรินนั่นเองครับ สำหรับเรื่องย่อของเรื่อง Mr. Queen หรือ No Touch Princess เป็นซีรีส์แนวย้อนยุคสดใสสนุกสนานคอมเมดี้เรียกเสียงฮาน่ารักกรุบกริบนะครับ อิงประวัติศาสตร์สมัยโชซอนด้วยนะครับ โดยจะบอกเรื่องราวเกี่ยวกับหนุ่มจางบงวาน ชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในยุคปัจจุบัน ที่วันหนึ่งนะครับวิญญาณของเขาเกิดไปติดอยู่ในร่างของราชินีโซยง หรือชอลิน ราชินีของกษัตริย์ชอนจงแห่งราชวงศ์โชซอน หนุ่มจางบงวานตื่นขึ้นมาในร่างใหม่ของราชินีโซยง แล้วพบว่าตัวเองกลายเป็นผู้หญิง ก็ถึงกับอุทานด้วยความตกใจว่า ฮะ อะไรนะ พระมเหสีเหรอ นี่ตัวกลายเป็นผู้หญิงเหรอวะเนี่ย คราวนี้ล่ะ พระราชาโชซอนเตรียมตัวปวดหัวกับราชินีคนใหม่คนนี้ได้เลยครับ ด้านกษัตริย์ชอนจงหรือคิมจองฮยอนนะครับ ดูเหมือนจะเป็นกษัตริย์หุ่นเชิดที่อ่อนโยนและเข้ากับคนง่าย แต่ในความเป็นจริงเขากลับซ่อนแง่มุมที่แข็งแกร่งของเขาเอาไว้ พระนางซุนวอน อดีตพระมเหสีของกษัตริย์ซุนโจ ซึ่งเป็นผู้ใช้อำนาจที่แท้จริงในขณะที่กษัตริย์ชอนจงนั้น กลายเป็นเพียงกษัตริย์หุ่นเชิด โดยมีคิมจากึน ผู้เป็นน้องชายของพระนางซุนวอน เป็นผู้ใช้อิทธิพลและก็เป็นผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งในสมัยนั้นครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับกำกับโดยผู้กำกับมากฝีมืออย่างยุนซองชิกนะครับกับผลงานที่ผ่านมาที่สร้างชื่อได้แก่เรื่องฮวารังนะครับที่พวกเราหลายๆคนและก็สาวๆหลายๆคนติดกันงอมแงมนะครับผมนำแสดงโดยนักแสดงมากฝีมืออย่างชินฮเยซอน นักแสดงเจ้าบทบาทที่ comeback งานแสดงในรอบปี ประกบคู่กับคิมจองฮยอน นักแสดงหนุ่มผู้ถ่ายทอดการแสดงอย่างเข้าถึงอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทดราม่าไปจนถึงคอมเมดี้ซึ่งบทบาทล่าสุดของเขาเพิ่งได้รับความรักอย่างล้นหลามจากแฟนๆในซีรีส์ Crash Landing on You และนักแสดงอย่างแบจองอกและคิมแทอู รวมไปถึงนักแสดงสมทบอีกมากมายเลยครับ สำหรับตัวละครที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวละครคิมโซยง หรือราชินีโชลินตระกูลคิมแห่งอันดง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้เลยนะครับผม เป็นราชินีที่มีดวงวิญญาณของเชฟหนุ่มปี 2020 ติดอยู่ในร่างของพระองค์ทำให้พฤติกรรมของพระองค์นั้นเปลี่ยนไปนะครับทำให้เกิดเรื่องราววุ่นๆน่ารักเกิดขึ้นในวังหลวง ตัวละครต่อมานะครับ คิงชอนจงหรือกษัตริย์ชอนจง รับบทโดยคิมจองฮยอนนะครับผม กษัตริย์หนุ่มที่ดูภายนอกเป็นคนอ่อนโยน ชิลๆง่ายๆ ยอมเป็นหุ่นเชิดนะครับ แต่ภายในเป็นคนที่ดุดัน และมีด้านที่แข็งแกร่งปิดเอาไว้ เขากลัวที่จะเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถตามที่คนบางคนหรือคนบางกลุ่มเนี่ยต้องการนะครับ เขาก็เลยจึงแอบเตรียมความพร้อมเพื่อการปฏิรูปเอาไว้ ควีนซุนวอนหรือพระนางซุนวอน พระมเหสีในพระเจ้าซุนโจ รับบทโดยแบจองอก อดีตพระมเหสีของพระเจ้าซุนโจ เป็นผู้กุมอำนาจที่แท้จริงของประเทศไว้ โดยการทำให้พระเจ้าชอนจงนั้นเป็นเพียงกษัตริย์หุ่นเชิดครับ คิมจากึน คิมจากึนเป็นน้องชายของพระนางซุนวอน รับบทโดยคิมแทอู ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระนางซุนวอนที่มีความมักใหญ่ใฝ่สูง และเป็นผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นครับ อีกตัวละครหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือโจฮวาจิน รับบทโดยซอนอินอา หรือซอรินา ผู้หญิงที่เป็นรักแรกของกษัตริย์ชอนจง เตรียมพบกับเรื่องราววุ่นๆ พร้อมกันในวันที่ 12 ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยจะออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาเกาหลี ซึ่งเตรียมลงจอต่อจากซีรีส์ Start Up จากช่อง tvN นะครับผม เพื่อนๆที่สนใจนะครับสามารถติดตามรับชมซับไทยถูกลิขสิทธิ์ได้ทางวิวนั่นเองครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดซีรีส์ย้อนยุคดีๆแบบนี้ มักเน่จะเอามาฝากมารีวิวที่นี่ที่เดียวกับเกาหลีรีวิวนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์เพจเกาหลีรีวิวด้วยนะครับ ดูซีรีส์กันให้สนุกนะครับสำหรับวันนี้มักเน่ขอตัวไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อันยอง